คลิปนี้จัดขึ้นมาเพื่อความบันเทิงสนุกสนานเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผม ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมเฮียแม็กคนนี้คนเดิมนะครับผม มาอยู่เกม Caishen Win อ่ะ ไปครับผมกดเริ่มครับผมไป จัดครับผมพกทุนมาที่ หนึ่งพัน นะ มาดูว่าจะได้ออกไปกี่บาทนะครับผม เฮ้ยทำใจลุ้นครับผมไป อะไรได้อะไร สิบ อย่าลงตรงหมุดนะ เกือบไปแล้วสิบสอง สิบสี่ครับผมสิบหกป่ะสิบหกป่ะ สิบหกป่ะ อือหือไปครับผม ตัวคูณต่อนะขอสิบสี่ สิบหกพอแล้วนะ สิบสองมาสิบสองกันสิบสอง ผลชิวๆครับผมสิบสี่ได้แน่นอนครับผม เรียบร้อยครับผมไปดีกว่าครับผมไป สิบหกหมุนคูณสิบสี่นี้ครับผมมาดูว่าจะได้เท่าไหร่รอบแรก J มาก่อนเจ็ดบาทครับผม อะไรปะ A ได้เป็น K ครับผม K ร้อยสิบสองนะครับผม J ต่อครับผมเป็น Q O อังเปาแถวหนึ่งมาปะ อังเปาไม่ได้วะลงเป็นปลา อะไรลงต่อปะ อังเปามาตอนนี้ครับผมร้อยสิบสองโอ้โห Q กับ K ขั้นไว้ตรงกลาง อะไรต่อไหม scatter มาสองตัวครับผมไม่ได้นะต้องสี่ตัวนะครับผม โอ้เกลืออย่างเดียวเลยวะ แต่ผมชอบเกมนี้นะเวลามันแตกนี่แตกหนักนะ ถึงพกทุนน้อยนะผมเคยแตกหมื่นมาแล้วนะ ร้อยหกสิบแปดนะครับผมชิงฉับกับกองครับผมลงมาหน่อย อืมไม่ลงว่ะชิงชิงแถวสองไม่ลงครับผม ไม่ได้ว่ะ โอ้ยตอนนี้ก็ได้มาประมาณหนึ่งเท่าตัวแล้วนะครับผม ได้อะไรต่อไหมปลาโอ้ปลาแถวหนึ่งมันมีครับผม ประทัดอืม scatter มาขั้นไว้ Q ครับผมแปดสิบสี่เนี่ยเบาอยู่นะเป็นตัวอักษร อืมหมุนสุดท้ายอย่าเกลือ เออได้อยู่ครับผมร้อยสิบสี่ครับเอ้ยร้อยสี่สิบขออภัยครับผม ไปครับหมุนต่อครับผม กำไรมาหนึ่งเท่าตัวครับผม สุ่มต่อสุ่มต่อสุ่มต่อ อืม ลุ้นเหมือนกันนะ เราสุ่มแต่ละทีเนี่ย ขอร้องอย่าเกลือครับผม อืม ดี ทำดีครับผม วนอีก อืม เกือบไปแล้ว ตัวคูณครับผม อย่าจ้ำเดียวแล้วลงหมุดนะ นั่นไง กำลังพูด ไป ต่อครับผม ไป หมุนตัวคูณก่อนมั่ง มาก่อนคูณสิบ คูณสิบสอง สิบสองต้องมาครับผม สิบสี่ป่ะ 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 ขออย่าลงหมุด อย่าลงหมุด เออ สิบหก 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 อืม โอ้ สิบแปดได้แน่นอนครับผม เรียบร้อยครับผม สิบแปดนะ ไป สิบแปด คูณสิบแปดครับผม กับอีกสิบหมุนนะครับผม จะได้ถอนไปกี่บาทนะ อ้าว เกลือเลยวะ แม่งสิบหมุน เก้าสิบมาก่อนครับผม โอ้โห เก้าสิบแล้ววะ สิบ สวย สิบ เจ ครับผม เปลี่ยนเป็นอะไร เปลี่ยนเป็นสิงโตได้ครับ เปลี่ยนเป็น Y ต่อ ขอประทัดแถวแรกได้ปะ ประทัดแถวแรก ประทัด ประทัด โอ้โห ประทัดไม่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก บาทครับผม โอ้ย ประทัด ประทัด ประทัดแถวแรกต้องมา ประทัด โอ้โห scatter แม่งไม่ลงให้ถึงสี่ตัววะ ถ้าประทัดจะไม่มา โอ้โห บวกมา สองพัน กว่าแล้วนะครับผม พกทุนมาแค่ หนึ่งพัน นะ โอ้โห กำไรแบบโคตรกำไร อ้าย ร้อยสี่สิบสี่ครับผม เค เออ เป็นคิวครับผม เจ ไม่ได้ครับผม เจกับสิบ เสียดายสิบแถวสามครับผม อะไรเป็น เจ ครับผม รอบนี้เป็น อืม คิวมาขั้นกลางอย่างนี้ กบแถวแรกไม่มีครับผม อะไรต่อ ไม่ได้ครับผม หมุนสุดท้ายอย่าเกลือ เค สวย สองแปดแปดครับผม คิวต่อปะ คิวไม่ต่อนะ โอ้โห บวกมายับยับเลยครับผม ตอนนี้บวกมาประมาณ พกทุนมา หนึ่งพัน น่า น่าจะสัก สามเท่าตัวนะ ตอนเนี้ย ก็กำไรเยอะอยู่นะครับผม ก็ใครที่ชอบฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับผม